กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายจัน นางชอบกินหอยมาก ไม่ว่าจะเป็นหอยต้ม หอยทอด หรือหอยย่าง วันหนึ่ง ขณะที่ยายจันเก็บหอยอยู่ริมน้ำ นางพบหอยตัวใหญ่ เปลือกเป็นประกายแปลกตา ยายจันดีใจ รีบเก็บกลับบ้าน แต่พอนำไปต้ม หอยก็พูดขึ้นว่า อย่ากินข้าเลย หากเจ้าปล่อยข้าไป ข้าจะให้พรเจ้า ยายจันตกใจ แต่เพราะความโลภ นางหัวเราะและพูดว่า หอนอะไรจะดีไปกว่าการได้กินของอร่อย แล้วโยนหอยลงหม้อ ทันใดนั้นควันประหลาดลอยขึ้นมาจากหม้อ ยายจันรู้สึกตัวเบาหวิว แล้วก็พบว่าตัวเองกลายเป็นหอยเสียเอง นับแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นยายจันอีกเลย มีเพียงหอยตัวหนึ่งที่มักคลานไปมารอบๆบ้าน ราวกับกำลังขอความช่วยเหลือ